ลบภาพลักษณ์นางเอกโดนแอบถ่ายไม่รู้ตัว เปิดบ้านนาวทิสานาฏคบนิววงศกรนาน 9 ปี ไร้งานแต่งไม่คิดมีทายาทรักกันมายาวนานสำหรับคู่ของพระเอกหนุ่มนิววงศกรปรมัตถากรและนางเอกหน้าคมนาวทิสานาฏสอนศึกจนแฟนๆเชียร์อยากให้มีข่าวดีสักทีงานนี้ฝ่ายหญิงมีคำตอบให้หลังมาร่วมงานบวงสรวงละครสร้อยนาคีที่ช่อง 7 HD คบกันมาหลายปีแล้วความรักยังไม่สุกงอมอีกหรอตอนนี้ 9 ปีค่ะทุกอย่างแฮปปี้เรื่องอาถรรพ์ไม่กังวลเพราะถ้าวันนี้มันดีพรุ่งนี้มันก็ดีแหละคนเชียร์ให้แต่งสักทีกดดันไหมไม่กดดันเลยค่ะยอมรับว่าไม่มีความคิดเรื่องแต่งงานในหัวเลยถ้าถามว่าแต่งก็คงเป็นแต่งแบบกันเองเงียบๆไม่จัดงานใหญ่โตหวือหวาอะไรครอบครัวทั้งสองฝ่ายไม่มีใครถามอะไรด้วยคุณแม่เราก็ไม่ได้ซีเรียสถ้าเกิดแต่งงานก็ไม่ได้ซีเรียสว่าต้องจัดพิธีรีตองอะไรแต่เราเข้าใจวัฒนธรรมประเพณีและสังคมคือมีเนี่ยมันมีอยู่แล้วแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ความที่เราไม่เคยคิดเรื่องแต่งงานอยู่แล้วไม่ได้คิดว่าอยากมีครอบครัวไม่อยากมีลูกด้วยเลยไม่ได้โฟกัสตรงนี้เป็นหลักถ้าอยู่ด้วยกันแล้วมีความสุขสบายใจและเป็นตัวของตัวเองแค่นี้พอแล้วพี่นิวเองก็คิดแบบนี้เหมือนกันคือเมื่อก่อนเขาอาจจะมี plan มีครอบครัวแต่พอเราอยู่ด้วยกันทุกวันคุยกันมา 9 ปีมันก็เลยไม่ได้มองตรงนั้นเป็นเรื่องใหญ่ยิ่งเรื่องมีลูกไม่คิดเลยว่าจะมีไม่ว่าตอนนี้หรือในอนาคตค่ะนิววงศกรปรมัตถากรกับแฟนสาวอย่างนาวทิสานาฏสอนศึกยังมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้เห็นกันและล่าสุดหนุ่มนิวได้โพสต์คลิปสุดฮาเรียกรอยยิ้มกับแฟนๆหลังโดนแฟนสาวแอบถ่ายโดยไม่รู้ตัวโดยฝ่ายชายได้โพสต์แคปชั่นว่านี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผมทุกวันตลอดเวลาหลายปีที่ผ่านมาขับรถไปได้ดู Contemporary Dance ชุดใหญ่อันนี้เขาไม่รู้ตัวนะครับหลังๆมาเขาโดนถ่ายคลิปแกล้งบ่อยเลยเริ่มระวังตัวว่าจะโดนแอบถ่ายคลิปแกล้งอีกแต่ก็อย่างว่าเราก็หาทางจนได้รอจังหวะเหมาะๆถ้าผมหายไปเกิน3วันออกตามหาด้วยนะตัวตึงดอนเมืองงานนี้สาวนาวไม่เหลือภาพลักษณ์นางเอกสาวสวยเห็นแล้วก็อดที่จะยิ้มตามไม่ได้เลยแกล้งกันยังไงก็ได้สุดท้ายสาวนาวทิสานาฏก็ยังสวยและน่ารักเหมือนเดิมอีกด้วย